สวัสดีค่ะ แม่มาดมาแล้วค่ะนะคะ แม่มาดมาวันนี้ แม่มาดได้กล้วยงอมมา กล้วยงอมงอมสุกสุกงอมงอมจนจะเละแล้วนะคะ นี่แม่มาดจะมาทำเป็นปุ๋ย ปุ๋ยด่วนจีนะคะ ขยำขยำแช่น้ำสักสองชั่วโมง อย่างน้อยสองชั่วโมงนะคะ นี่อย่าทิ้งนะคะ นี่กล้วยงอมมีประโยชน์ต่อพืชนะคะ อ่ะ มาดูกันเลย มาทำกันเลย เรามาทำกัน แม่มาจะพาทำนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่ น้ำเข้ามา น้ำเข้ามานะคะ แม่มาได้ลองไว้เมื่อเช้า นึ่งข้าวเมื่อเช้านะคะนี่ได้กล้วยงอมๆมา นี่ ขยำขยำ ขยำใส่น้ำเข้ามาแบบนี้เลย ทุกลูกเลยนะคะ นี่ ร่วมสิบลูกได้นะคะ นี่ ขยำเลย แบบนี้เลย ขยำเลย เละเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ นี่ เละเท่าไหร่ยิ่งดีเลยนะคะ นี่ แช่น้ำเข้ามาอย่างนี้เลย แช่ไว้อย่างน้อยสองชั่วโมง สองชั่วโมงขึ้นไปนะคะ นี่ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ชั่วโมงเดียวหรือชั่วโมงครึ่ง แต่ทางที่ดีก็คือต้องให้แช่อย่างน้อยสองชั่วโมงนะคะ ค้างคืนก็ยิ่งดีนะคะ นี่ ถ้าเราไม่มีเวลาจะใช้ปุ๋ยด่วนจีสูตรของแม่มาดสูตรนี้นะคะก็แช่ชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งก็ได้นะคะ นี่แช่กับน้ำเข้ามา ถ้าใครไม่มีน้ำเข้ามา น้ำไม่มีน้ำซาวข้าวก็แช่น้ำเปล่าก็ได้นะคะ นี่นะคะ ขยำเลยนะคะ เละเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ทีนี้ก็จะทิ้งไว้ วันนี้แม่มาดมีเวลาอยู่ แม่มาดจะทิ้งไว้สักสองชั่วโมงนะคะ นี่จะแช่ไว้สักสอง ทิ้งไว้สักสองชั่วโมง นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ ใครไม่ใครไม่มีน้ำเข้ามาก็ใช้น้ำเปล่านะคะ นี่ แม่มาได้ทำ นี่ ตั้งแต่แปดโมงแล้วเดี๋ยวนี้มันสิบเอ็ดโมงแล้ว นี่สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนี่ นะคะนี่ ตั้งแต่แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วใช้ได้แล้ว ทีนี้ แม่มาก็จะมากองนะคะ แม่มาก็จะมากองอันนี้แม่มาแช่ใส่น้ำเข้ามาที่เป็นของเมื่อวานนะคะน้ำเข้ามาที่รองทิ้งไว้ ตั้งแต่เป็นของเมื่อวาน ทีนี้แม่มาก็จะมากองนี่ มากอง มากองกันเลย เทใส่ นี่แบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลย นะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็ไม่ทิ้งนะคะนี่แม่มาก็จะไปใส่ กระบะกล่องโฟมเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักของแม่มาต่อไปนะคะนี่ เป็นเศษอย่างนี้นะคะแม่มาก็จะเอาไปใส่กระบะปุ๋ยหมักของแม่มาศนะคะไม่ทิ้งนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้แม่มาศก็จะ มาตักน้ำใส่นะคะ ตักน้ำใส่ให้เต็มถังนี้เลย ให้เต็มถังยี่สิบลิตรนี่เลยผสมเลย นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แม่มาตักน้ำใส่ก่อนนะ อ่าได้แล้วนี่ ใส่น้ำเต็มแล้ว ยี่สิบลิตรเลยนี่นะคะเพราะว่ากล้วยของแม่ม่านเมื่อเช้าเนี่ยตั้งเป็นสิบลูกเลยนะคะ หมักทิ้ง ไว้ตั้งแต่แปดโมงแล้วนะคะ หมักใส่น้ำเข้ามาเรามาลดกันเลยนะคะเรามาลดน้ำกันเลย นี่ นี่ ใส่ต้นบอนสีลดต้นบอนสีก็จะทำให้ งอกงามเขียว ออกใบใหม่ ออกหลอดใหม่นะคะนี่งามๆนะคะ แล้วก็จะกัดสีสีสวยนะคะ นี่กล้วยมีสารอาหารสำหรับพืชต้องการมากเลย มันจะทำให้พืชงอกงามนะคะ ออกยอดออกรากนะคะ เขามีสารอาหารสำหรับพืชต้องการ ออกยอดออกรากทำให้เขียว เป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะคะ ใส่เลยนะคะ นี่ ลดเลยนะคะ ลดเลยให้ฉ่ำเลย นะคะ ลดเลย ลดเลยนะคะ คือสวยๆที่แม่มาดรักทุกต้น ลดเลยนะคะ ต้นบอนสีก็จะทำให้ออกราก ออกยอดแทงหน่อ สวยงามกัดสีนี่สวยนะคะ กล้วยเขามีสารอาหารที่ พืช ชอบทำให้พืชเจริญเติบโตงอกงามนะคะ นี่ บอนสีของแม่มาสวยๆแม่มาจะทำปุ๋ย สูตรพิเศษ ลด นะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไป นะคะ นี่สีสวย นะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลดเลยค่ะลดเลยค่ะ เห็นไหมคะสวยไหมคะ นี่ นี่แบบนี้เลยนะคะ ลองไปทำปุ๋ยสูตรพิเศษสูตรนี้ ตามแม่มาดได้เลยนะคะนี่ ทำให้ บอนสีของเราก็สวย พืชของเราก็สวยไม้ดอกไม้ประดับของเราก็ สวยงามนะคะนี่ สวยงามมากเลยนะคะ นี่สวยๆเลย นี่ลองไปทำใช้ดูนะคะ รดพืชผัก ต้นหูต้นหอม ผักกวางตุ้งผักกาดอะไรต่างๆก็ได้นะคะเห็นไหมคะ บอนสีของแม่มาศสวยงามมากเลยนะคะ นี่ กำลังออกต้นอ่อน นี่ก็กำลังแทงหน่อเล็กๆขึ้นมาอีกนี่นะคะ สวยงามดูสิคะต้นเล็กๆแบบนี้ยังสีสวยเลยเนี่ยต้นเล็กๆยังสีสวยเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ต้นเล็กๆอย่างนี้ยังสีสวยเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่เอามาให้ดูสวยๆเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ มันจะสะท้อนแสงวูบวูบวาบวาบ นี่ สวยงาม นะคะ ลองไปทำใช้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่มาศก็จะลด ให้ทั่วเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ บอนสีของแม่มาศสวยงาม เห็นไหมคะ และนี่ก็ต้นอะไรอ่ะ แม่มาศก็ไม่รู้จักชื่อ เขาชื่ออะไรไม่รู้ คอมเมนต์มาบอกแม่มาศด้วยนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร นี่ แม่มาศสั่งมา แล้วเขาก็โดน หอยทาก หอยทากมาทำให้ก้านหักเลยเนี่ย แม่มาศสั่งร่อนทองมา แต่ไม่รู้ว่าได้อะไรมาเนี่ยนี่ มีหนึ่งใบ แล้วก็เริ่มออก แทงใบใหม่แทงหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ย นี่ เพราะว่า ปุ๋ยสูตรพิเศษของแม่มาเนี่ยที่ หมักจากลูกกล้วยเนี่ย เขาจะมีสารอาหารที่ทำให้ พืช งอกงามเร็วออกรากเร็ว ขยายหน่อแทงหน่อออกเร็วมากเลย นี่นะคะ แม่มาจะยังไม่ตัดออกนะคะเนี่ยหอยทากขึ้นไป ทำให้หักแม่มาก็เลยมัดไว้ ดูใบเขาก่อนเพราะว่าเขาสวยมากเลย นี่ อีกหน่อยแล้วเขาก็จะแห้งตายลงเพราะว่ามันอันนี้มันหัก แต่ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ตายนะคะเนี่ยขึ้นขึ้นหน่อขึ้นมาอีกแล้วนะคะ นี่ ต้นลูกเล็กๆเด็กแดงอย่างเงี้ยก็ลดได้นะคะ ก็ลดได้นี่นะคะ นี่ เห็นไหมแม่มาดลดแล้ว นี่น้ำก็จะไหลลงน้ำไม่ขัง เขาก็จะไม่เน่านะคะ ลองไปทำใช้ดูนะคะ ปุ๋ยหมักจากลูกกล้วยงอมงอม กล้วยงอม จวนจะเน่า ก็อย่าทิ้ง เป็นปุ๋ยดีชั้นเยี่ยมสำหรับพืชต้องการนะคะ นี่ ลองไปทำใช้ดูนะคะ จะได้เห็นผล งามเลย ถ้าเป็น พืชใบพืชกินหัว พืชกินผลก็ได้หมดเลยมะเขือมะเขือพริกอะไรก็ได้หมดเลยนะคะเห็นไหมคะสีสวยไหมคะนี่ สวยงามเลยเขาจะกัดสีสวยอย่างเงี้ยนะคะ นี่ สวยงามนะคะ นี่ดูสิคะ แทงใบแทง หลอดใหม่ขึ้นมา นี่ออกหน่อออกตึมเลยค่ะนี่เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ค่ะ ก็ ไปทำใช้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่มาจะขอเวลา ลดให้ทั่วเลยนะคะ จะลดให้ทั่วเลย ต้นไม้ที่เรารัก มีเยอะเลยนี่นะคะ แม่มาก็จะไปลดให้ทั่ว เลยทุกต้นทุกต้นเลยนะคะนี่ ก่อนจากการขอให้แม่พี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ รวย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 นะคะ สวัสดีค่ะ